สวัสดีค่ะ พวกเราชั้นประถมศึกษาปีที่สอง พวกเราอยากรู้ว่าอะไรบ้างเป็นสิ่งมีชีวิต อะไรบ้างเป็นสิ่งที่ไม่มีชีวิต ในโรงเรียนของพวกเราค่ะ มาสำรวจพร้อมพวกเรากันค่ะ ล้อยางก็เป็นสิ่งไม่มีชีวิตค่ะ เครื่องเล่นก็เป็นสิ่งที่ไม่มีชีวิตค่ะ หินอ่อนก็ไม่มีชีวิตค่ะ ต้นตะโกดาษเป็นสิ่งมีชีวิตค่ะ ต้นไทรเป็นสิ่งมีชีวิตค่ะ มดเป็นสิ่งมีชีวิตค่ะ นกเป็นสิ่งมีชีวิตค่ะ ต้นกล้วยไม้ก็เป็นสิ่งมีชีวิตค่ะ ต้นสะเดาเป็นสิ่งมีชีวิตค่ะ ล้อยางเป็นสิ่งไม่มีชีวิตค่ะ ต้นปูนเป็นสิ่งไม่มีชีวิตค่ะ มันเป็นสิ่งไม่มีชีวิตค่ะ ต้นมะขามเทศเป็นสิ่งมีชีวิตค่ะ เสาเน็ตเล่นตะกร้อไม่มีชีวิตค่ะ โต๊ะเรียนเป็นสิ่งไม่มีชีวิตค่ะ รั้วโรงเรียนเป็นสิ่งไม่มีชีวิตค่ะ เฟื่องฟ้าเป็นสิ่งมีชีวิตค่ะ ต้นบานบุรีเป็นสิ่งที่มีชีวิตค่ะ สระว่ายน้ำเป็นสิ่งไม่มีชีวิตค่ะ ต้นอ้อยเป็นสิ่งมีชีวิตค่ะ ชิงช้าเป็นสิ่งไม่มีชีวิตค่ะ เครื่องเล่นของน้องอนุบาลไม่มีชีวิตค่ะ หลังจากพวกเราสำรวจแล้ว พวกเราก็มาบันทึกผลค่ะ ทำเลยก็ทำ จากการสำรวจบริเวณต่างๆในโรงเรียน มีทั้งสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิต สิ่งมีชีวิตแยกเป็นพืชและสัตว์ พวกพืชได้แก่
ต้นหญ้า ต้นอ้อยค่ะ
ต้นมะขามเทศค่ะ
ต้นเฟื่องฟ้าค่ะ
พวกสัตว์ได้แก่
สุนัขค่ะ
มดค่ะ นกค่ะ
จิ้งจกครับ
สิ่งไม่มีชีวิตได้แก่
โต๊ะเก้าอี้ค่ะ
เสาไฟค่ะ เครื่องเล่นน้องอนุบาลค่ะ
ยางรถยนต์ครับ
และอื่นๆอีกมากมายนะคะ การสำรวจครั้งนี้พวกเราได้ประโยชน์ ได้เรียนรู้ทักษะวิทยาศาสตร์ ได้ ก่การสำรวจและการ
สังเกต
และการทำกิจกรรมเป็นกลุ่ม และได้ความสนุกสนานด้วยค่ะ พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ